เอาเมื่อกี้นะคะแนนขับมานะเดี๋ยว แต่ว่าไม่กล้าถอยเทมาดูฝีมืออ้วนถอยเทนะคะ อืม ไม่หมดไม่หมด
หมดได้ไงตูดก็ไม่เปิด
เดินหน้าหน่อย
ตูดไม่เปิด ฝาท้ายไม่เปิด เดี๋ยวไอ้เขาดัน
ฝาท้ายไม่เปิดให้เขาดันดินออกก่อน
รถไถจะดันแล้ว เอาอะไรใส่
ไม่มันหนักฝั่งคนขับไงคะเมื่อกี้ <laughs>
ปลาใส่ลงไปหรอ
ฮะ
ปลาใส่ลงไปหรอ
นวงใหญ่เอิบ
มันเยอะเลย
จ้ะ
ปีนี้ว่าเออจนลำดงดูว่า
<laughs> เนาะเมียนโอยเลยนะ
เนี่ยเออ
ต้นมะพร้าวไม่มี กิ่งก้านสาขาเลย เอาให้ไถรถไถดัน
โต
นัดไปเลยเด้อ ไปเลย โอ้ยยังไม่หมด แดดแรงมากเลยนะวันนี้ เอามาดูของ มาดูฟุตโซ่คันนี้จะจมไหม เมื่อกี้น่าจะหนักคนขับนะ เมื่อกี้ได้ยังจ๊ะ ให้อ้วนแล้วนี่ อ๋อ <laughs>
มื้อนี้เฮามาบริการฮอดหน้าบ้านเฮือนซานของพ่อแม่พี่น้องกันเลยครับสิรินิคมฟาร์มปลาเป็นความลับ
พักก่อนรอเขาก่อนเที่ยว
เฮาเอง ขายเอง
ต่อไปนะ
ปลาดุกสดใหม่ ใหม่ทุกมื้อจากบ่อมาขายให้กับพ่อแม่พี่น้องกันในราคาถูกถูกราคาแบบกันเองกันเอง
ตอนนี้ก็เวลาโอ้ยเกือบสี่โมงเย็นแล้วบ่ายสามโมงกว่า
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้ปลาดุกเอาไว้
บ่ายสามโมงสี่สิบนะคะ
ต้มยำกับแกงผัดเผ็ด
อากาศ อากาศร้อนนะคะ
ย้อนว่ารับรองว่าแซ่บแซ่บแซ่บสิเฮ็ดเมนูใดก็แซ่บแซ่บกันทั้งครอบครัวแน่นอนครับอิ่มแซ่บกันในราคาที่สบายใจ เชิญครับเชิญครับขอเชิญทางนี้เลยครับ
ป้ายทะเบียนนี้เขาติดเอียงหรือว่า
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้ปลาดุกสดสดเอาไปไว้เฮ็ดกับข้าวกินเองในครัวเรือนเฮ็ดอาหารจานเด็ดเมนูจานโปรดก็เชิญเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็ขอเชิญออกมาโบกมือดักมือให้กันได้เลยเด้อครับเด้อสิรินิคมฟาร์มปลาสิรินิคมฟาร์มปลาเฮาขายปลาดุกสดใหม่จากบ่อ
มันจะตกเนี่ย เบี้ยวๆอ๋อมันติดเอียง อ้าว
โทรสอบถามได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ย้ำครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สิรินิคมฟาร์มปลาปลาดุกสดใหม่จากบ่อสู่มือ